ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ก็ สวัสดีปีใหม่จีนนะครับสำหรับวันตรุษจีนนะครับ วันนี้พวกเราก็จะมีคลิปกิจกรรมเล็กๆในวันตรุษจีนของครอบครัวนะครับ ของพวกเรานะครับ อาจจะมาช้าไปนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังมานะครับ ก็เป็นวันที่พวกเราต้องไปไหว้บรรพบุรุษ แล้วก็พากัน ไปเดินช้อปปิ้งนะครับ ดูกิจกรรมต่างๆภายในห้างซีคอนสแควร์ บางแคนะครับ ก็พาภาพบรรยากาศมาให้ชมกันครับ นอกเหนือจากกิจกรรมตรุษจีนแล้วเนี่ย เรายังพาเด็กๆนะครับ เข้าไปเล่นกิจกรรมตู้เกมหยอดเหรียญกันนะครับ ให้เด็กๆได้มีความสุขในวันตรุษจีนกันนะครับ สำหรับลานกิจกรรมชั้นล่างนะครับ ในธีมการจัดงานเนี่ยนอกเหนือจากการนำอาหารแล้วก็สินค้าที่เป็นอาหารจีน หลากหลายเข้ามาจำหน่ายแล้วเนี่ยยังมีการนำ สถานสักการะนะครับ ที่เป็นแบบจำลองเนี่ยเข้ามาด้วยนะครับ หลายที่เลยนะครับ เพื่อให้ท่านที่ ไม่สามารถหรือว่าไม่สะดวกนะครับ ที่จะไปไหว้ปีใหม่ขอพรนะครับ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกท่านนับถือได้เนี่ย เข้ามารวมกันอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็อีกหลายๆ ศาลหลายๆองค์เทพที่ ชนชาว ไทยเชื้อสายจีนนะครับเคารพบูชานะครับ ก็เอามารวมไว้ที่นี่นะครับ มาถ่ายภาพมาสักการะ กันได้เลยนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็มีกิจกรรมการเชิดสิงโตนะครับ ก็ตามเวลาของเขานะครับ ผมแนะนำเลยว่ามีอาหารหลายๆอย่างที่เราไม่เคยเห็นนะครับ แนะนำให้ลองไป ซื้อหารับประทานกันในงานนะครับ แล้วก็สำหรับกิจกรรมนี้ มันไม่ได้สิ้นสุดเมื่อวันตรุษจีนนะครับ แต่ว่ายังเลยไปนะครับตลอดเดือนนี้นะครับ ที่ห้างซีคอนสแควร์ชั้นหนึ่งลานกิจกรรมครับ อ๋อลืมบอกครับซีคอนสแควร์บางแคครับ ยังนะครับยังนะครับยังไม่ข้ามนะครับต้องมีการเรียกว่าไปชิมน้ำก่อนนะฮะเอาขาไปแหย่น้ำก่อนนะฮะ เราจะเริ่มจากการกินผักก่อนนะครับ มาดูนะฮะนี่ครับแน่นแน่มีมีมี โอ้โหกินอย่างอร่อย ไม่แบ่งใครเลยนะฮะเรียกว่ากินทั้งตัวเลย มีใครร่อนกันนะครับมีใครร่อนกันบ้างเนี่ยนะฮะเอากำลังกลืนกำลังพยายามกลืนลงไปอยู่ นะฮะโอ้โห ท้องเริ่มแน่น ต่อไปนะครับจะเป็นการกินส้มนะฮะ นะครับ เราอย่าเพิ่งหลับนะยังไม่หลับนะ เอาแปะ แปะสู้นะครับ มีใครอยากตื่นมาเข้าไปหน่อย เอาตื่นเข้ามาหน่อยเลย เดี๋ยวเข้าไป แปะตื่นไม่ตื่นมีใครอยากจะลองตื่นไหมฮะมีใครอยากจะลองตื่นสิงโตไหมครับ เออสิงโตรู้กินสำคัญที่สัตว์ มีใครมีใครจะเข้าไปตื่นสิงโตหน่อยเลย เฮ้ยแปะอกไม่ตื่นสักที ตื่นได้แล้วเจ้าสิงโตเว้ย แปะสู้แรงไม่ไหวนะครับ ตื่นแล้วตื่นแล้วครับ ตื่นแล้วตื่นแล้ว ไปอีกแล้วนะครับหลังจากกำเนิดปรับ นะครับต่อไปเป็นส้มนะครับห้าผลไปแล้วหนึ่งผลนะครับ หายไปในท้องสิงโตเรียบร้อย เมื่อกี้นี้แค่ ใครจะรับประทานหูส้มครับ กินไปแล้วหนึ่งผลนะครับ ถึงอยากจะรับมาคำนับเจ้าแม่หน่อยนะฮะ คำนับเจ้าแม่นะครับ นี่นะครับ ครับก็จะมี รูปจำลองของเจ้าพ่อแล้วก็ศาลเจ้าต่างๆอย่างตัวอย่างเจ้าพ่อเป็นเก่ากงหรือว่าเป็น มีอากงทั้งหลายแหละเจ้าพ่อของเรานะครับแล้วก็มี
แล้วก็มีเจ้าแม่กวนอิม
อ่ามีเจ้าแม่กวยอ่าเขาเรียกอวโลกิเตศวรพันกรนะครับแล้วก็มีตรงนู้นน่าจะเป็นถ้าจำไม่ผิดก็เป็นไต่กง นะครับ ก็เป็นจำลองแล้วก็มีการเชิดสิงโตแล้วก็สินค้า ของของอะไรนะอาหาร จีนเยอะแยะเลยเยอะแยะเลยนะครับ
อาหารมงคล
อ่า โอเค
แล้วตรงนี้ก็เป็นประวัติ
ก็ว่างๆก็มาเที่ยวกันครับซีคอน
ก็จะเป็นประวัติเยาวราช
เยาวราชจีนแต้จิ๋วนะครับผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเยาวราชเขาเป็นเรียกว่าเป็นจีนแต้จิ๋ว
นี่นี่นี่อันนี้มีมีด
วัฒนธรรมนะครับการแสดงแบบนี้นะฮะหาชมยากขึ้นทุกวันนะครับ
อ๋อก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่า
เพราะที่เจริญกรุงยี่สิบสองนี่ตีมีด
เพิ่งจะรู้ว่าเขามีการตีมีดแต่ว่าดูทรงแล้วเป็นการตีมีดเพื่อการเกษตรนะถ้าดูจากประวัติศาลเจ้าโจซือกง อ่าโบสถ์กาลวานะครับ
ที่สิงโต สิงโตกินผักนะครับกินส้มด้วยนะครับ
โบสถ์กาลวาก็เป็นโบสถ์โกธิกที่มีสเตนกลาสที่สวยที่สุด ในประเทศเนาะ อ่า
ทำกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
โอเค
โอเค เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจบการแสดงแล้ว
สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังพวกเราจนจบคลิปนะครับแล้วก็ติดตามผลงานของพวกเรากิจกรรมเล็กๆน้อยๆของพวกเราหรือว่ากิจกรรมใหญ่ๆสถานที่ดีๆที่พวกเราจะพาไปท่องเที่ยวหรือว่าแนะนำนะครับรวมถึงแกดเจิตหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆหากพวกเรามีโอกาสมีอะไรที่ที่ดีเนี่ยเรานำเสนอหมดแล้วครับเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้พวกเราทำงานกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับวันนี้สวัสดีครับ